อาจารย์ครับขอญาตเรื่องแรกเลยฮะเรื่องแรกของเราวันนี้นะพี่เจมเป็นเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศสยองขวัญโอ้โหเรื่องใกล้ตัวอีกแล้วใช่ค่ะคือใครนะคะที่อยู่ในออฟฟิศตอนนี้แนะนำว่าเปิดไฟให้สว่างไว้เลยแต่ถ้าใครที่อยู่ที่บ้านเพื่อได้อัดรสในการฟังควรจะปิดไฟให้หมดเลยค่ะครับเรื่องราวนะคะพี่เจมเป็นเรื่องราวของรุ่นพี่ท่านหนึง่งที่สนิทกันเลย รุนพี่เขาบอกว่าน้องอิมช่วยมาดูที่ออฟฟิศให้หน่อยสิคือตั้งแต่ย้ายมาออฟฟิศเนี้ยปัญหาเยอะมากแต่ทั้งปัญหาเรื่องลูกน้องเอยทั้งมันเป็นปัญหาที่อยู่ดีๆก็เกิดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะภายในออฟฟิศและที่สําคัญเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ออฟฟิศเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเราก็บอกโอเคโอเคได้เลยได้เลยไม่มีปัญหาเอายี้ละกันส่งโลเคชั่นมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปครับ เราก็บอกว่าถ้าเราไปเนี่ยเราขอไปตอนเย็นๆนะเราอยากไปช่วงที่ไม่มีคนอยู่ในออฟฟิศเลยเพราะเราไม่อยากเจอใครเนาะถ้าเราไปเราจะได้แบบได้ดูได้เต็มที่ไงถ้าแบบเวลาไปเจอคนเยอะมันก็แบบเดี๋ยวผีไม่ออกมาในใจก็คิดอย่างนั้นนะอ่านอกจากขี่แล้วคนจะลุมเราอีกใช่ใจเราก็กลัว่ยเราก็ไม่พอได้โลเคชั่นมาปุ๊บตกใจมากพี่เจมครับโลเคชันนี่อยู่กลางเมืองเลยนะใจกลางเมืองเลยเหรอกรุงเทพไหมจ๊ะใช่ กรุงเทพอยู่กลางเมืองเลยแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยกลางเมืองอย่างนี้มันมันจะมีเหรออะไรอย่างนี้เร<อ>าบอกว่าเอ๊แต่ตรงนั้นเนี่ยเราก็คุ้นๆอยู่นะมันไม่น่าจะมีออฟฟิศนะรเราก็ไม่ได้ขิดอะไรเราก็ไปตอนนั้นก็ประมาณสักห้าโมงหกโมงอะช่วงมันเป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงหกโมงจะทุ่มหน,นึ่งอะไรเงี้ยค่ะในช่วงเลิกง,งานอะครับพอเราไปถึงเราตกใจมากเลยว่า เฮ้ยตรงนี้มีออฟฟิศแล้วเพราะเราเข้าใจมาตลอดว่าตรงนี้ไม่ได้มีออฟฟิศพอเราจอดรถจอดอะไรเสร็จลงไปแล้วก็เห็นสาลพระภูมิศสาลพระพภมอะไรเงี้ยมีหลายศาลมากอยู่ตรงนั้นก่อนเข้าเราก็ต้องยกมือไหว้ก่อนเนาะแล้วเราก็บอกว่าวันนี้เราตั้งใจมาดูบริษทัทให้รุ่นพี่ช่วยเปิดทางให้หน่อยลวกันนะคะครเราก็ไหว้ท่านอะไรเรียบร้อยเสร็จพอหันไปพี่เจมส์เห็น <He ard. S 1> เป็นเหมือนคนโบราณอย่างเงี้ย ไม่ใส่เสื้อใส่เป็นโจงกระเบนแดงหันหน้ามาหาเราแต่ไม่พูดอะไรนะรเราก็ตกใจเฮ้ยใจกลางเมืองนะไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะคิดมากาจ,จะคิดมากไม่มีอะไรหรอกรเราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เดินไปพอเดินไปด้านล่างของอาคารนะคะก็จะเป็นร้านกระฟงกาแฟเต็มไปหมดเลยตรงนั้นแล้วพอเดินขึ้นไปชั้นสองก็เป็นหน้าออฟฟิศของรุ่นพี่ที่เรากําลังจะไปดูให้เขานี่แหละหน้าออฟฟิศนี่เล็กมากเลยนะ <c oughs> เหมือนแบบเป็นห้อง ห้องหนึ่งห้องเนี่ยให้ให้เช่าทำออฟฟิศแต่พอเข้าไปอะค่ะมันจะเป็นออฟฟิศอีกลึกๆเลยพี่เจนครับตอนที่เข้าไปผ่านรีเซชชั่นเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่มีคนอยู่ตรงนี้เลยนะไม่มีใครเลยเราก็บอกอดีแล้วแหละออฟฟิศส่วนใหญ่เขาก็จะปิดไฟแล้วก็จะมีแค่ไฟทางเดินที่ไปตามทางเพื่อที่จะได้ไปดูในห้องออฟฟิศที่รุ่นพี่เราอยู่ใช่ไหมคะคในระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นห้องเล็กๆเล็กๆเล็กๆที่เป็นเหมือนห้องประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะเป็นห้องเล็กๆอะ่ะที่มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้แค่ประมาณสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคตอนที่เดินไปมันก็เป็นทางเล็กๆเราก็หันไปมองขวามือเราเห็นแล้วว่าในห้องเนี้ยมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อยืดแขนสั้นใส่เก,เกงยีนนั่งอยู่ที่โต๊ะก็เขาก็หันหน้าไปทางโต๊ะนะแล้วก็ไม่หันมามองเรา เราก็มองว่าเอ๊ะมันมันดูไม่เหมือนพนักงานเลยนะยแต่ว่าเราก็ไม่ไม่อยากทักไงเพราะว่าเดี๋ยวทักเดี๋ยวมันจะตื่นตูมน,นะเราก็บอกไม่เป็นไรก็มองเห็นแล้วว่ามีตรงเนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งตนรเราคิดแล้วล่ะต้องเป็นวิญญาณแน่แนด้านซ้ายที่มันเป็นห้องเหมือนที่เขาเอาไว้อบรมพนักงานเป็นห้องประชุมอะไรเงี้ยอืเราเดินไปเราก็หันไปมองเราได้ยินเราได้ยินเสียงแบบเสียงเล็กๆเลยนะเสียงเหมือนสะอื้นเง<ร>ี้เหรอ,หรอ ใช่เสียงเสียงเหมือนเสียงหัวล้อแต่แบบหัวล้อเบาๆอย่างเงี้ยค่ะครัแล้ก็หันไปมองเห็นเป็นผู้หญิงคนนึงเลยผมฟูๆเลยแล้วก็แต่งตัวแบบเป็นพนักงานใส่ชุดสีดำอย่างเงี้ยค่ะอ,อยู่ในห้องเราก็มองว่าเฮ้ยทำไมทำไมแบบวิญญาณเริ่มเยอะ เพราะว่าดูออฟฟิศไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าทําไมวิญญาณมันเต็มไปหมดเลยอเอา้เอาเราก็ใจดีสู้เสือเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าไปทักอย่างอื่นเราตั้งใจว่าเราจะมาดูแค่ออฟฟิศที่รุ่นพี่เรานั่งเนาะเราก็ไม่สนใจเราก็เดินต่อไปพอในขณะที่เราเดินต่อไปเนี่ยทางเข้าออฟฟิศเนี่ยมันเป็นทางเล็กๆเ,เลยพี่ซ้ายขวามันก็เป็นห้องเป็นห้องแต่สุดทางเดินเนี้ยเราเห็นแล้วว่ามันมีเครื่องเหมือนเครื่องซีลอกวางอยู่เราก็ค่อยๆเดินเดินเดินห้องที่พี่รุ่นพี่เราอยู่เนี่ยค่ะ มันอยู่ด้านซ้ายเกือบสุดทางของห้องซีล็อกเลยแล้วพอเดินไปเราเห็นเครื่องซีล็อกแล้วเราเห็นเลยว่ามีผู้ชายคนนึงค่อยๆเดินถอยหลังออกจากกำแพงมาถอยหลังแล้วออกจาก<ช>กำแพงออกมาฮะใช่ครับถอยหลังจากกำแพงที่มีเครื่องซีล็อกวางค่ะแล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ค่อยๆหันหน้ามาหาอิน ใส่เสื้อสีขาวใส่กางเกงสีขาวเป็นผู้ชายอายุประมาณ4.5 50ปีอย่างเงี้ยค่ะคแล้วหน้าตาดุมากแล้วเขาเหมือนคนที่เป็นแบบเจ้าถิ่นน่ะแล้วเขาก็ไม่สนใจอะไรอินนะแต่เขาแบบมองแบบว่าเหมือนหาเรื่องเลยอะว่าแบบมาทําอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่พูดอะไรนะเราก็ไม่ได้สนใจเราก็เห็นแล้วแหละแต่เรากลัวแล้วนะเรารู้ความรู้สึกแรกเรากลัวเรารู้เลยว่าเนี่ย ต้องเป็นต้องเป็นตัว A แต่เรายังไม่แตะเขาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในออฟฟิศไงเราก็คิดแค่นั้นแล้วพอเตรียมจะเข้าออฟฟิศเนี่ยประตูค่ะมันก็เป็นประตูกระจกสูงๆเลยพี่สูงประมาณเมตรเมตรเมตรแปดฟิตหรือเมตรเมตรกว่าสูงมากแล้วการที่จะเข้าประตูนี้ได้เนี่ยต้องทั้งติดบัตรหรือสแกนลายนิ้วมือค่ะแล้วพอพี่เขาเปิดไปเนี่ยเปิดไปพี่เขาเดินเข้าไปก่อนใช่ไหมอิงก็รับประตูต่อต้องเอาตัวรับเลยนะเพราะว่าประตูหนักมากอื พอเดินเข้าไปปุ๊บเรายิ่งตกใจเลยพอผ่านประตูไปเนี่ยเราเห็นเลยว่ามันเป็นโต๊ะออฟฟิศที่ตรงประตูเป๊ะเลยไล่แบบสามแถวอย่างนี้เลยค่ะ <S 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 พอเราเห็นโต๊ะนี้เลยที่หันหลังให้ประตูเนี่ยเราก็บอกเลยว่าเฮ้ยรุ่นพี่โต๊ะนี้นั่งไม่ได้นะไม่ว่าใครก็ตามที่นั่งตรงเนี้ยพลังงานจากประตูมันแรงมากจากประตูห่างจากโต๊ะนี้ประมาณชักสามเมตร แต่ว่ามันเป็นประตูอะไรก็ไม่รู้อะที่รู้สึกว่าประตูเนี้มันแรงพี่รู้สึกแค่นั้นเลยนะรู้สึกว่าประตูแรงแล้วเราก็บอกเลยว่าโตเนียนั่งไม่ได้ถ้านั่งเนี่ยคนที่นั่งเนี่ยจะปวดเนื้อปวดตัวแล้วก็จะไม่ค่อยได้อยู่ที่ทํางานนั่งไปแล้วจะมีปัญหาตลอดหรือถ้านั่งถ้าอยู่นั่งตลอดเนี่ยจะต้องโดนไล่ออกอะมีเรื่องก็ต้องเปลี่ยนตลอดพี่เขาก็ตกใจเลยบอกเราเออใช่ใช่น้องคนนี้แทบจะไม่ได้เข้าออฟฟิศเลยนะเพราะว่า เขาต้องไปดูโรงงานไปดูอะไรตลอดเลยเขาเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้รเราก็บอกโอเคโอเคดีแล้วแหละงั้นเราก็ค่อยๆเดินไปสำรวจโลเคชันนะคะก็มองซ้ายมองขวาก็เห็นเป็นโตทำงานทั่วไปพอสักพักหนึ่งเนี่ยเดินไปแถวที่สามซึ่งเป็นโต๊ที่รุ่นพี่เรานั่งทำงานอยู่รเราก็หันกลับไปเท่ากับว่าโต๊รุ่นพี่เราเนี่ยตรงกับประตูแต่เขาเผชิญหน้ากับประตูม,มันก็ยังเบากว่าคนที่หันหลังให้ประตูนะคะอ้าว พอหันหน้าเข้าประตูเนี่ยเขาเหมือนเวลาปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยเขายังสามารถรับรู้ได้ออแต่ถ้าคนที่นั่งหันหลังนี่คือรับเต็มๆนะหันหลังให้ประตูคือไม่ดีใช่แล้วพอเรากําลังนั่งอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงแบบเป็นเสียงเคาะแบบเนี้ยเป็นเคาะเหมือนเอาหอ,อกเขกเขกเขกอยู่กับอะไรสักอย่างนะะมันเป็นเสียงเคาะอ่ะเหมือนเอาร่างาก,กายเขกกับโต๊ะกับอะไรเงี้ยเหรอใช่ใช่ พอเรานั่งอยู่เราก็ตกใจแล้วก็กําลังจะลุกขึ้นมาสักพักอะค่ะประตูที่เราปิดไปแล้วนะมันเสียงแกลบ <c oughs> อยู่ดีๆประตูมันก็เปิดออกมาเลยพี่เฮ้ยประตูหนักอย่างนั้นนะใช่ยเราก็ตกใจมากคือทั้งสามคนก็ตกใจเหมือนกันหมดว่าประตูมันเปิดเองได้ยังไงในขณะที่สองคนตกใจอิ่มหันไปอะ่ะ ินก็เห็นแล้วว่าผู้ชายคนที่ยืนอยู่เครื่องซีล็อกเมื่อกี้เลยอ่ะเขาก็เอาเขาก็เอามือเปิดประตูมาครับแล้วเขาก็ถามคําถามอินคาถามแรกเลยว่ามาทําไมนี่มันที่ของเขาอย่าไายุ่งอินก็ตกใจหนึองว่าใช่เหรอวะเฮ้ยเฮ้ยแบบแบบใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะคือเราเพิ่งจะเจอเสียงแก๊กเมื่อกี้แล้วเราเรามาเจออันนี้อีกเราก็ตกใจเราบอกอย่าอย่าอย่าเพิ่งนะ เรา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 มาดีแล้วบอกเรามาดีเดี๋ยวเราคุยกันท่านท่านมีอะไรบอกเราได้แล้วเราก็หันไปหาิต้นเสียงที่มันเป็นเสียงก๊อกก๊อกกอกกอกอย่างเงี้ยค่ะพอเดินขึ้นไปเนี่ยมันเป็นสเตปสเตปสั้นๆในที่ที่แบบเดินขึ้นไปด้านบนแล้วมันจะเป็นลานนี่ว่าเป็นลานเล็กๆเหมือนให้พนักงานมาถักได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เห็นผู้หญิงคนหนึง่งใส่ชุดสีขาวใส่กระโปรงสีขาวเนี้ยค่ะผมยาวแล้วก็เอาเดินเอาตัวเอ,เอาหัวตัวเองอะ่ะ เคก,กับประตูดังกักกักกักอย่างเงี้ยม,มันเป็นประตูตู้ค่ะเดินชนประตูเงี้ยช,ชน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 อยู่เงี้ยเรารู้เลยพี่คือตายและงานนี้งานเข้าแล้วคือวิญญาณอย่างเงี้ยเป็นวิญญาณที่สติไม่ดีแล้ว,วพี่แล้วถ้าวิญญาณเนี้ยอยู่ในออฟฟิศหรืออยู่ตรงไหนที่อยู่ใกล้กับโต๊ะทํางานเนี่ยเขาจะทําให้ผู้หญิงหรือใครก็ตามที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีอาการเดียวกันกับเขาคือ จิตตกไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วจะโดนกดดันทุกอย่างเลยเหมือนไม่ว่าจะทํางานอะไรก็คิดไม่ออกอะคะ่ะ oh. เหมือนวิ่งชนกําแพงแบบเขาอย่างเงี้ยเขาจะพยายามให้ผู้หญิงคนเนี้ยหรือคนไหนก็ตามที่นั่งอยู่โต๊ะที่ใกล้เขาที่สุดเนี่ยมีสภาวะจิตใจเท่าเขาอเราก็ตกใจมากเลยเราก็บอกว่าเฮ้ยรุ่นพี่โต๊ะเนี้ยนั่งไม่ได้นะไม่ว่าใครอะ่ะก็ห้ามนั่งเลยนะแล้วโต๊ะที่ใกล้กับตู้ตรงเนี้ยมากที่สุดอะ่ะ มันดันเป็นมุมเสาพอดีพี่เป็นมุมเสาที่แสงไฟอะเข้าไม่ถึงค,คือเข้าได้แบบลำไรอะค่ะไม่ได้โดนไฟแบบจ่าจ่าอย่างเงี้ยแล้วไม่ว่าใครก็ตาเนี่ยที่นั่งตรงเนี้ยจะมีปัญหาในการทํางานทุกคนพอพี่นพี่เขาฟังเขาก็ตกใจใช่คือใครนั่งตรงเนี้ยจะมีอาการเจ็บป่วยปวดหัวปวดขมับ มันก็เหมือนกับผู้หญิงที่เดินเอาหัวเขกเคกเขกตัวเองอะ <c oughs> <ๆ S 2> ที่คือโ <c oughs> อ้โห <c oughs> เขาเขาก็ตกใจมากแล้วว่าเอาแล้วจะทํายังไงทํายังไงกับตรงนี้ได้เราก็บอกว่าตรงเนี้ยแสดงว่ามันจะเป็นพื้นที่ใกล้เขาแล้ะอย่าเอาใครมานั่งให้หาโต๊ะหา,หาอะไรมาวางเป็นเก็บเอกสารไปเลยมไม่ต้องเอาคนมาวางเพราะ <c oughs> ถ้านั่งอย่างเงี้ยไม่ว่าใครก็กงานงอกอะนั่งไม่ได้ยังไงก็นั่งไม่ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็เดินกลับมานั่งตรงโต๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเราก็หันกลับมาคุยกับคุณลุงผู้ชายคนนี้ เอาอยัางไงคือท่านจะเอาอยัางไงทําไมทําไมถึงมาแบบนี้เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตึกเนี้ยมันเป็นตึกลังมานานแล้วก่อนที่มันจะเริ่มมาเป็นออฟฟิศเป็นอะไรแบบนี้แล้วเขาเป็นวิญญาณที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วจะให้เขาไปอะ่ะเขาไม่ไปหรอกอต่างคนต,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 ต่างอยู่ได้ไหมอิงก็ถามเขาเขาบอกว่าต่างคนต่างอยู่ได้แต่ทุกๆหนึ่งทุ่มอะ่ะ ยังไงเขาก็ต้องกลับมาเปิดประตูนี้เพื่อเข้ามาอยู่ในบริเวณของเขาอ,อีกมิดค่ะไม่หายรุ่นพี่ถ้าเป็นอย่างนั้นโอเคไหมถ้าเขาจะมาในเวลาของเขาแต่ว่าปกติที่นี่เลิกงานนะก็ประมาณห้าโมงอยู่แล้วแต่ถ้าใครจะทําโอทีทำอะไรก็ทําไปแต่ให้รู้ว่ายังไงเขาก็อยู่นะเพราะเขาคงไปไม่ได้แต่รุ่นพี่ก็บอกว่าโอเคโอเคอย่างน้อยก็อย่ามาให้พวกเราเห็นละกันหรือว่าอย่ามาเปิดประตูแบบนี้เพราะว่าแบบเขาก็ตกใจ ผู้ชายคนนั้นพูดซากลกับมาเลยนะไม่มันเ,เป็นหน้าที่เขาที่เขาจะต้องเดินเข้ามาที่นี่อ,อุิงก็เงียบไม่พูดอะไรอิงก็บอกว่าโอเคคือรู้แล้วอย่างเนี้ยคือเขาเป็นเจ้าถิ่นที่เราเราไม่สามารถไปท้ามเขาได้อ่ะถ้ายิ่งข้ามเขาจะยิ่งทำรักทําอย่างอื่นให้เราให้เรากลัวมากกว่าเนี้ยครับแล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่เราพูดถึงที่รอกเขากําลังเดินชนประตูใช่ไหมอยู่ดีๆเขาก็ไม่อยู่ข้างหลังอิงอุย้ยแล้วเขาก็พูดข้างหูว่าว่า ไฟไหมไฟไหม้่ใช่ไฟไหมเกี่ยวอะไรกับไฟไหมครับอาจารย์อออิ๋งก็ตกใจมากเลยอิ๋งว่าอะไรอะไรอะไรทุยไฟไหมวะอิ๋งก็ไม่เข้าใจนะอิ๋งก็บอกว่าเอางี้ละกันคุณพี่คะอิ๋งไม่รู้ว่าผีจะหลอกอิ๋งหรือเปล่านะแต่ว่าวิญญาณผู้หญิงคนเนี้ยพูดว่าไฟไหมไฟไหมอิ๋งเดาได้แค่อย่างเดียวว่า มีโอกาสที่ที่นี่จะเกิดไฟไหม้แต่ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงเขาอาจจะแค่พยายามบอกเพื่อที่จะให้เราเห็นคุณค่าความสําคัญของเขาอะค่ะคว่าเฮ้ยเขาเขาหวังดีนะถึงเขาจะเป็นผีอะแต่เขาก็แบบเขาสติไม่ดีอะแต่เขาอยากให้รู้ว่าเขาไม่ทําอะไรนะแต่เขาจะอยู่อย่างเนี้ยเอออิมก็บอกว่าอย่างเนี้ยอยู่ไม่ได้ยังไงก็อยู่ไม่ได้เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าไปกับอินวันเนี้ยเดี๋ยวออกไปพร้อมกันเลยและเดี๋ยวอินทําบุญส่งให้ ถือว่าแลกกันแต่ผู้ชายคนนี้ยอิ่มคงช่วยไม่ได้อิ่มก็บอกรุ่นพี่ไปว่าเดี๋ยวผู้หญิงคนเนี้ยอิ่มพาเขาไปด้วยแล้วเดี๋ยวอิ่มไปส่งเขาเองอะไรว่ากันไปเนาะอิ่มถือว่าเขาใจดีนะเขาก็มาพูดแค่ว่าแบบไฟไหม้อะแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดแต่เราได้เตือนคนที่อยู่ในในออฟฟิศนี้แล้วเราได้เตือนรุ่นพี่เราแล้วเนี้ยค่ะพราะในขณะที่อิ่มจะเดินออกไปอย่างเงี้ยผู้ชายคนนั้นเขาก็ยืนมองอิ่มตลอดเวลาแล้วเขาก็บอกว่าระวังนะระวัง ก็พูดแค่น okay, so re okay, so really, ี้เราก็เลยเข้าใจว่าโอเคมันน่าจะเป็นเรื่องที่สอดของกันระหว่างไฟไหม้กับระวังระวังเราก็บอกนุ้นพี่ว่าเอางี้นะลงไปที่สารตายายข้างล่างมีสารอ่ามีสารตายายมีสารพะพมอยู่ข้างล่างเนี่ยไปอธิฐานที่นั่นเลยบอกว่าเราอะทํางานอยู่ออฟฟิศนี้มีพนักงานเท่านี้เท่านี้แล้วเรา ขอให้ท่านเนี่ยช่วยขึ้นมาปกปงคุมครองหน่อยเพราะที่นี่มีวิญญาณแบบนี้แบบนี้ก็คือขอความกรุณาเขาอะค่ะให้เขาขึ้นมาช่วยเราอะไรเงี้ยแล้วก็เอาของไปไหว้เอาอะไรไปไหว้ได้หมดเลยเพื่อให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นที่ออฟฟิศเนี้ยก็ไม่มีไม่มีไม่มีเสียงกอกแก๊กไม่มีวิญญาณแล้วก็พยายตำแหน่งย้ายเลยเอาโตอะค่ะทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดเลยพี่แต่ไม่นานไม่น่าเชื่อไฟไหม้จริงๆอืง แต่ไม่ได้ไหมที่ออฟฟิศนั้นนะคะแต่ไหมที่ตึกที่อยู่บนออฟฟิศนั้นแต่ว่าไหมนิดเดียวค่ะไม่ได้ไหมเยอะก็มีควันมีอะไรอ่ะก็มีสัญญาณเตือนภัยดังๆเลยอย่างเงี้ยค่ะโอ้ออน่ากลัวน่ากลัวค,คือแปลว่าทุกวันเนี้ยคนที่นั่นเขาก็ยังเขาก็ไม่ได้เจออีกเลยหลังจากที่ไหวใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ว่าช่วงเร็วๆนี้อ่ะก็ยังเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลยก็ยังมาเล่าให้ฟังว่าเออได้ยิน ได้ยินได้ยินเสียงประตูเปิดแล้วพอหลังจากที่หลังจากนี้ไม่นานนะคะไม่กี่วันนี้เองก็บอกว่าม,มีพี่คนหนึ่งกําลังซีลอกงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่ามีผู้ชายยืนอยู่ข้างหลังเขาเราก็บอกว่าสงสัยจะเป็นคนนั้นก็ลองลงไปไหว้เจ้าที่ใหม่อีกรอบหนึ่งละกันบางทีท่านอาจจะลืมเพราะมันหลายปีแล้วนะเราก็บอกค่าไปเนี้ค่ะอังคารคลุมโป